ตี
โอเคพร้อมกันยังพร้อมกันยัง
5 4
อะไร พร้อมยังพร้อมยังขอเสียงหน่อย
ยูพร้อมแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วใช่ไหม
ผมไม่มีของ
ครับเลย
เอ้า5 4
ผมไม่มีของ
3 2 1ลุย
เอาแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แล้วคุณหลบไหนวะเนี่ย
โอ้ยสถานการณ์ช่วงนี้
กูเอ้ยมายิงกันแล้วเว้ย
มันยังไง มันยังไงทำไมใครยิงกันใครยิงกัน
โอ้ยโดดกันใหญ่โดดกันใหญ่ หลบแล้ว
ใครเสียงปืนจากไหนเนี่ย
อุ้ย
โอ้ยช่วงนี้สถานการณ์คับขันมาก
มีน้อง เอสมันมีน้องคนนึงเข้ามาใหม่เอาของให้น้องเข้าใหม่ชื่อเบสอะไรนี่เนี่ย
ต้องขายละ แต่ชื่ออะไรนะพี่มีคนเข้ามาใหม่เหรอ
ผมชื่อเป็เซ่ครับ
โอเคโอเค
อ๋อไม่ใช่ ใครวะ
เอาดับไปแล้วหนึ่งครับโอ้ชื่อ
ผมตายเลยไม่มีของ
โอ้ ไอการเตรียมยิงกูเลยอ่ะ
ใครตายใครตายใครตาย ดับไป3นะครับโอ้โห
ผมตายเลย
พี่การยิงเตรียมยิงกูเลย
2499ยิง MR3G
มาใหม่ได้ป่ะพี่กิ๊ฟ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดับอีกแล้ว
ใครยิงใครยิง ใครยิงใครใครยิงใครโอ้โหครับ 2499ยิงครับเดวิดแบ็คแฮม
พี่การยิงเรียบอ่ะ
<laughs> ตอนนี้อยู่กัน 1-1 แล้วนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าใครจะได้ที่หนึ่ง
ห้ามนึกผมแกอ่ะ
ไม่พี่กันก็ไอ้นั่นแหละวะ
กูยังไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ย
เหลือกัน3นะฮะเมื่อกี้สมิธยังไม่ตายใช่ไหมหลุดใช่ไหม
ถ้าจะส่งเข้าไปหลอกต่อนี่ได้ป่ะครับ
เดี๋ยวบูรอบสองก็มีนี่เดี๋ยวจัดรอบสอง
บูรอบสองมีบูรอบสองมีให้แก้มือแก้มือ
ได้จัดไป
อันนี้ test
เตรียมตัวไว้เตรียมของไว้เตรียมของไว้บูรอบสอง
อันนี้ test และอย่าเพิ่งไปเก็บของใครนะขอบอกไว้
นี่ test เหรอนี่ test เหรอ
ของที่ตกอยู่สามารถไปเก็บใหม่ได้ ตาต่อไปเอาจริง ตานี้ test ก่อน
โอ้นี่แค่ test ก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไปเก็บของคืนได้ไหม
ไม่รู้ว่ากูผีไล่กูเนี่ย
เก็บของคืนได้เก็บของคืนได้แต่คนที่อยู่ไม่สามารถเก็บของคนอื่นได้นะ
อ่ะแล้วตอนนี้เข้าไปเก็บของได้ปะ
ยังรอยิงก่อนรอยิงกันให้หมดก่อน
ขอนี่อย่างหนึ่งเนี่ยตายหาแน่ กูโดนอาหารกับน้ำมาก่อนแล้ว
ตอนนี้ฮะฮีโร่แฮกเกอร์กับสมิธ 2G กับ2499 3คนในเซิร์ฟตอนนี้ ร้อนแรงมาก2499ตัดสินใจบุกมาแล้วครับตอนนี้
กูต้องบุก
สวัสดีครับมีใครตายไปกี่คนละ
สมิธ 2G ยังคงซุ่มอยู่ต่อไป กับฮีโร่นะครับ
สมิธเป็นแอดมินไม่ใช่หรอพี่กี้ไม่ใช่หรอพี่กี้ไม่เล่นนี่ เหลือกันแค่สองคนใช่ไหมสมสุข ไม่เก็บไม่เก็บของเขาไม่เก็บ พี่กันเพิ่งพี่เขาเพิ่งเข้ามานี่เอง หรือว่าอยู่ไหน กูได้เสียงปืนเนี่ย
ตอนนี้ส้มกันมากอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะฮะช่วงนี้
ฉีดยาไอ้จัด เจอเข็มฉีดยา เจอแล้ว
ทำยังไงทำยังไงฮีโร่แฮกเกอร์ตัดสินใจจะออกไปบู๊ไหม
เจอ
สู้ไหมสู้ไหม2499ตัดสินใจบุกมาตอนนี้ฮอตมาก2499
กูได้เสียงปืนไงที่มันยิงผีอ่ะ แต่ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยต้องรอให้มันยิงใหม่อีกรอบนึง เฮ้ยแต่กิจกรรมแรกไอ้ DJ BBM มาดิ มันอยู่ใน safe zone อ่ะ
แอดครับ
ตอนนี้ไม่สามารถลากได้ ต้องรอให้จบการ test ครั้งนี้ก่อน
เป็นชัวร์
เตรียมตัวไว้นะใครจะเข้ามาใหม่ให้ซื้อของซื้ออะไรให้พร้อมของเสริมได้
ไม่มีปืนครับ
เป็นชัวร์
มี GC ซื้อได้ครับตอนนี้
ดูกัน
ได้
2499บุกแล้วครับฮีโร่แฮกเกอร์ทำยังไงฮีโร่แฮกเกอร์เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทำยังไงครับทำไง
เฮ้ยไปดอกปืนมา
เหมือนกัน
ทำไง
ผีอ่ะยิงได้
เขาใช้ปืนอะไร ฮอตมากนะช่วงนี้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ทั้งสองคนเจอผีทั้งคู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าใครจะยิงใครนะครับช่วงนี้
จะไปดรอปปืนขอให้แอดดึง
ยิงกันแล้วครับยิงกันแล้วครับโอ้โห โอ้ย 2499 2499 ปาไปโอ้โห
ว้าเข้าไปเก็บของได้แล้วใช่ไหมเข้าไปเก็บของได้แล้วใช่ป่ะ พี่ติ๊ดเข้าไปเก็บของได้แล้วใช่ป่ะ
ร้อนแรงมาก โอ้
ติ๊ดเข้าไปเก็บของได้แล้วใช่ป่ะ
พ่อกูก็หลวง
โอ้ยเรื่องเรื่อง
ลืมไปเลยว่าสมิธยังเล่นอยู่ โอ้โหมันเป็นการพากย์ที่สุดยอดมากเขาเก็บคนสุดท้าย
ฮ่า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 
พี่ติ๊ดเข้าไปเก็บของอะไรยัง
ครับโอ้
โดน3 เม็ดเต็มเต็ม
โอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อะไร เรื่องอ่ะ
เข้าไปเก็บของ เข้าไปเก็บของ
จบการเทสครั้งนี้นะครับโอ้โหมันมาก
เข้าไปเก็บของกัน
มาเข้ามาเข้ามา
เยี่ยมพี่
แมตช์ต่อไปเอาจริงแมตช์ต่อไปเอาจริง
ไอ้ของกูอยู่ตรงไหนวะ ไอ้กูตายทั่วเมืองเลยดีกว่า
ว่าแล้วหายไปไหน
แอดดึงผมไปที
แอดดึงดีเจบีไปกี้
มันบอกกิจกรรมจบแล้วนี่
พี่ กี้โคตรเจ๋งเลย